ครับ
น้ำปูลงกระหึ่งเลยดิ
โอ้ โอ้ พอแล้วอยู่
มาไปเที่ยว
มาไม่แก้วมา
ไปป้า ไปมาลงบ่ไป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 
มาไม่แก้วมา
ไปลงลงลง ไปหนักไปกันนะ
<laughs> เออ
หนูก็มาอยู่แต่ว่าหนูไม่เคยลงนี่เพื่อเลยแม่น หนูก็มาเพื่อที่สาม เพื่อที่สาม
อันนี้ทางลงไป ถ้ำอย่างครับ
อันนี้ถ้ำมะค่าค่ะ
ถ้ำมะค่าโอเค
ถ้ำถ้ำมะค่า
ถ้ำมะค่าแสดงว่ามีกกมะค่า เรื่องเนี้ยไหน
เจ้าเอิญถ้ำมะค่า
โอเค
บ่จักคือกันอยู่ใกล้บ้านแต่ว่าบ่จักว่ามันมาจากไสไอ้ที่ชื่อมันนี่ มาอยู่พี่เอ๋ยแต่ว่าแต่ว่าบ่เคยลงมาทางข้างล่างค่ะนะ
อ๋อ
แม่น
มีถ้ำมะค่า
วัดนี่นั่นค่ะ
อ๋ออาจารย์ศรีธาตุ
ไอ้ธรรมยุทธ์นี่แหละค่ะ
อ๋อ
ธรรมยุทธ์เด้
ไอ้เพื่อนเป็นอัน ลูกศิษย์หลวงปู่แฟบค่ะลูกกระโตลูก
ลูกชายลูกชาย
ลูกชาย ลูกชายหลวงปู่แฟบ
ลูกชายหลวงปู่แฟบ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปปุระดูแลวัดของพ่อเราอยู่
อ๋อ
แม่น แต่เพื่อนตอนอันหลวงปู่แฟบยังมรณภาพจากเพื่อนไปอยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อ
วันนี้หลวงปู่แฟบมรณภาพแล้วเพื่อนก็เลยเพื่อนไปอยู่พุ่น
อ๋อไปอยู่แท่ไหน
แม่นแม่นค่ะ
หลวงพ่อมัน
ไม่ลงมาสักเพื่อนมาเลย
ครับ
เดี๋ยวปีหน้า
สวยงาม ธรรมค่า
ถ้ำมะค่า
สวยเนาะ เป็นถ้ำงามกัน อันนี้บ่ได้แต่งเลยเนาะ ธรรมชาติว่ะ อันนี้เป็นถ้ำมะค่านะครับเนาะ อยู่อำเภอภูพานนะครับเด้อ
มี มีโลกด้วย มันสูงเลยครับ คล้ายๆครับ คล้ายๆครับ
สามชั้นเลย
โค้งเกียงนะครับคล้ายๆครับ ผาแต้ม เพิ่มขึ้นมาเป็นสองภาษานี้บอก ครับผม แล้วก็เคยรุ่งเรืองนะครับครูอยู่นี่เนี่ยที่แรกอาจารย์มรกตอยู่ ยังยังยังบ่ทันปันได แต่ต่อมาของอาจารย์ก็มี ไอ้ ครูบาโนงมาอยู่ ขั้นอาจารย์ศรีธาตุแล้วก็อาจารย์ศรีธาตุนี่แหละมีอาจารย์ศรีธาตุนี่แหละอยู่ได้ครับผม โอ๊บโอ๊บ บอกอาจารย์ศรีธาตุเป็นเป็นเมื่อพุ่นครับบนบนได้ซิกนะครับได้ สามสิบเท่าไรพรรษาแล้วนะเตรียม
สามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละ
สามสิบพรรษาแล้วครับผม พาลูกชายหลวงปู่แฟบมานะครับ ลูกชายเพิ่นบวช สองสามผู้ได้เนาะอาจารย์ไม้ผู้นึงอะไรครับที่เอาพ่อบวชนะครับผมแต่ปู่แฟบเนี่ยเพิ่นได้ยี่สิบเก้าพรรษา บวชอายุหกสิบคือกันกับปู่นะครับผมยังว่าว่าปู่มาถึงแล้วล่ะครับแล้วก็อาจารย์เพิ่นกับปู่เทศนะครับ อันนี้ขออนุญาตเล่าตรงนี้เลยเนาะเพียงเนาะเพื่อให้ญาติโยมได้ฟังว่า เพิ่นมีอัศจรรย์อยู่ของของปู่แฟบเนี่ยเพิ่นว่าว่าเพิ่นสงสัยในข้อธรรม ผมว่าที่หลวงปู่ได้ไปทำคำแล้วก็ที่จะไปภูเก็ตเนี่ยก็ปู่เทศเคยไปอยู่นะครับปู่เนาะ ว่าว่า เพิ่นสงสัยในข้อธรรมเพิ่นเดี๋ยวผมมีเวลาไปหาปู่เทศครับ อาจารย์ศรีธาตุเล่าให้ผมฟังผมก็ได้ยินจากอาจารย์ศรีธาตุ เอาไปมาแล้ว ปู่เทศเราเขียนจดหมายมาบอกเลยพี่สุริยา มาอธิบายข้อธรรมตัวนั้น ที่เพิ่นคัดข้องนะครับผม ผมเลยว่าวันที่จะไปภูเก็ตนี่ครับปู่กับบวชอายุหกสิบคือกันนะนะครับแล้วก็มาเกี่ยวข้องกับปู่เทศเมื่อกี้นี่นะพี่สุริยาไปทำข่าวเนี่ยเนาะช่วงนี้เกี่ยวเกี่ยวพันเนาะ ที่ที่จะ ถึงเวลาครูบาอาจารย์ได้ มาพบกันนะครับผม เพราะว่าวัดวัดลังซานที่จะอันนี้เนี่ยกับปู่เทศไปอยู่นะครับเป็นเจ้าอาวาสหลายปีนะครับที่แรกนี่ อาจารย์เนียมบ่ เพิ่นกับอายุบ่หลาย รู้สึกว่าเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ที่วัดวัดหลังสารนี่นะครับวัดเจริญสมณกิจนี่เพราะว่าภูเก็ตนี่มีอันนี้อยู่ประมาณห้าวัดผมถาม พระอาจารย์เพิ่นเบ้านะเมื่อคืนนี่ก็พวกผมก็ไปกราบนั่นแหละมีวัด ถ้าหลวงปู่ อันนั้นก็มันเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเนาะของปู่เทศเพิ่นก็มีเวลาทั้งมื้อครับมื้อนี้มื้ออื่นทันแล้วเพิ่นอย่างที่อันนั้นให้ภูเก็ตมาลดกว่าๆเลยครับปู่รถบัสเนี่ยเมื่อคืนนี่นะพี่สุริยา ยังวันใดๆก็จะรบกวนปู่ทั้งนี้ก็บ่มีปัญหาเนาะเวลากับไปส่งเคราะห์เพิ่นเสียผู้พายนก็ได้นะ เออบัดแล้วก็ ยานิมนต์ปู่ไปล่ำลาอาจารย์หมั่นนำนะครับตัวนั้นก็ได้ที่โอกาส เนาะพี่แอมเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นพิจารณาก่อนย่านเพิ่น
เออ น้องให้พิไอ้ไอ้อยากให้ปู่
ย่านเพิ่นเมื่อยหลายเด้อ
พิจารณาเนาะครับเนาะบัดบัดอันนั้นเนาะ
พิจารณาก่อน
แต่เวลานี่ทางนั้นนี่ พอมดผมพวกผมไปกราบแล้วนะเพิ่นเพิ่นอยู่ทางมือเด้อ
ครับครับ
แล้วแต่ธาตุขันธ์ของปู่นะเนาะที่อนุเคราะห์สงเคราะห์เนาะ
เพราะว่านิมนต์ยาวตลอดนะตึกตื่นดึกทุกมื้อ
อืม แต่ถ้าได้ตัวนี้นำเสือโอ้ยไทยภูเก็ตไทยอย่างเขาก็สิดีใจนะเขายังอยู่ในวัดอยู่นะ
ให้เพิ่นพิจารณาเอา แล้วแต่เพิ่น ครับ เป็นเวลา
วัดเพิ่นกับเคร่งครัดและเพิ่นอายุหกสิบหกครับพรรษาสี่สิบห้ วัดวัดนี่แหละครับวัดที่เพิ่นนี่แหละเลยว่าว่าไปครอบนี่สิเหมาะนะ พวกผมไปเมื่อคืนเพิ่นก็เอื้อเฟื้อพวกผมเนี่ยเพิ่นก็ว่าว่าโอ้ยเพิ่นก็ฮู้จักนะครับแล้วก็
เออแม่
เอ้าบ่เป็นหยังดอกเพิ่นเว้ากับสิถามมันมือหั่นละเพิ่นบอกเนาะมีเวลามัดมือเพิ่นเว้าผมเลยอุ่นใจอยู่นะครับ
ก็ที่ได้บอกวิธีวิธีเราก็ไกลนะ เราเขาก็มี
ผู้บริหารมื้อนี้ก็
มีครูบาอาจารย์ดูแลอยู่นะ
ประคับประคองไปนะพี่สุริยาเนาะอย่าเป็นวันนั้นได้ขอโอกาสผู้
น้องผู้เกียรติ
แบบพิเศษนะมื้อนี้นั้นใดๆก็เตรียมตัวไปหาเพิ่นอยู่
เขาก็จะสมบูรณ์
ไม่ไปสอบเด้อไปอยู่นี่ซะ
ฮะ
ไปสอบ ไปพตักมาอยู่นี้
ว่า
อ่า เป็นทินเพิ่น
อันนี้ก็เมื่อยนะคนแก่
มัน
เป็นโรคลำบาก
ใช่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 
มัน สมัย
แต่ก่อนที่ผมมาจังหันกับมานี่แหละเด้อ
เมื่อกี้มันเป็นทะเลเนาะแม่เนาะเนาะ
ครับ
โลกของทะเลแล้วมันเป็น
เขาเขาสันนิษฐานว่าเคยเป็นทะเลมาก่อนภูเขา
อันนี้ก็น้ำซ่อน เออ
เพราะว่าหินนี้มันจะอยู่ทะเลเขาว่า
เออ ตามท่านเราดอกเนาะ เราก็ไม่เห็น
ล้านล้านปีห้าวันเกิด
เออแล้วเขาจำไม่ได้
ล้านปีเออฟังแดนล้านปี
บางทีบางทีไทเฮานี่เราได้มาสร้างสร้อยพันธุ์ไว้แต่สมัย
ฟังแดนไดโนเสาร์มันล้านปี
เออ
แต่เอาปัจจุบันจักปีร้อยปียังบ่ฮอด
อืม เราก็นับรวมกันได้ศาสตร์ก่อน
อันนี้ก็คือถ้ำ มะค่านะครับนะถ้ำมะค่า อยู่อำเภอภูพานนะครับเด้อ
ป่าเราไม่ไล่ทั้งหมดเลย ป่าเราไม่ไล่ทั้งหมดย้อนย้อน
แม่นเหรอ
ผู้ครับนิมนต์เลยนะครับ
ครับ อายุน้อยกว่าแต่ว่าพรรษาเยอะกว่าหลวงตาท่าน กราบนะครับนะ กราบผู้ที่พรรษาเยอะ
มีโอกาสจะนิมนต์เด้อ มีโอกาส เออมีโอกาสผ่านมาท่านนี้ก็ม่นต์มาพักมาแวะ นิมนต์ตลอดนะ เพราะว่ายามใดนิมนต์ตลอด มนต์เมตตาญาติโยมนะเด้อเป็นวัด
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบตัวนี้แปดร้อย นี่มาแล้ว
มี
ครับ อันนี้ก็เข้าไปถวายนะครับ ถวายใบโมทนาบุญเพื่อ อ่า ถวายให้หลวงตานะครับ อ่า ซื้อที่ดิน อ่า ที่ หลังโรงพยาบาลโพนสวรรค์ แล้วหลวงตาจะได้ อ่า เอาที่ดินตัวนั้นนะครับ อ่า บริจาคให้โรงพยาบาล อ่า เพื่อโรงพยาบาลจะได้สร้างตึกสร้างอะไรที่พักสงฆ์ที่พักคนป่วยนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลโพนสวรรค์ที่พื้นที่ อ่า พูดง่ายๆก็คือเตียงที่พักของคนป่วยเนี่ยไม่พอ เพราะว่าประชากรก็ อ่า เกินกี่ สี่หมื่นหรืออะไรประมาณนี้บ่เด่นก็จำไม่ได้เนาะ เห็นหลวงตาเล่าให้ฟังอยู่นะครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อก็เป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาสาธุบุญกุศลนำทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ใบโมทนาบุญนะครับให้กับหลวงตานะครับเนาะ เพื่อหลวงตาจะได้อ่า ซื้อที่ดินนะครับเนาะ แต่ว่าเรื่องปัจจัยหลวงตาไม่รับนะครับเนาะ ไม่รับนะครับ ขอให้โอนผ่านบัญชีเลย หรือบัญชีก็เป็น ถ้าใครอยากบริจาคหรืออะไรสมทบซื้อนะครับ ซื้อถวายให้หลวงตาก็ไปในเพจของโรงพยาบาล โพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับเนาะ ผ่านตรงนั้นแล้วก็ เรื่อง เงินเรื่องอะไรก็พูดง่ายๆก็คือ หลวงตาก็เป็น ผู้แบบบอกบุญนะครับเนาะเราจะได้อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับคนละบาทสองบาทนะครับเนาะเพื่อซื้อที่ดินแล้วก็หลวงตาจะได้เอาไป บริจาค ให้ทางโรงพยาบาล เพื่อโรงพยาบาลจะได้ไป ทำพื้นที่ทำอาคารนะครับ เป็นที่พักผู้ป่วยแล้วก็ที่พัก พระสงฆ์ด้วยเนาะจะได้แยกกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือตึกอาพาธของสงฆ์แหละครับผมเนาะขออนุโมทนาสาธุนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ อำเภอภูพานนะครับอนุโมทนาสาธุบุญกุศลนำเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็น รูปปั้นของหลวงปู่แฟบนะครับเนาะหลวงปู่แฟบ สุภัทโทนะครับสาย พระกรรมฐานนะครับมณฑปนะครับมณฑปหลวงปู่แฟบนะครับนะสร้างเมื่อปีสองพันพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นวัดถ้ำมะค่านะครับเนาะ อ่าเป็น วัด ถ้ำมะค่า เงียบสงบนะครับเหมาะกับการปฏิบัติ ปีกวิเวกนะครับเด้อ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสาธุบุญกุศลร่วมกันนะครับผมสวัสดีครับ